พุทโธพุทโธ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ตาแป๋ว
แปด เก้า สิบ
อัด
เริ่มต้นได้เดี๋ยวจะเปิดให้
เปิดเปิด
อ้าว เดี๋ยว
เปิดเอง
อ่าอ่อนอ่านเลย
ไก่
กอเอ๋ย
ไก่ ไก่
นี่แล้ว
ในเรา พระขวด ของเรา เขาไหว้เขามา
ทำนา
เขาคุณ คุณเขา เอ้ย
พละคัง
เทียบ ทางขวา มาเงิน เอาเงินมา
งองู
เอาเงินมา
งองูใจ
ใจกล้า
ชอ
กล้าใจดี
ชอ
ฉลาด
ชอ
สาร
ชิง
สิ่งใจเรา
เฮ้ยชอชิงตี
รัน
ชอ
ช้าง ชีวัต
ไหน
ช้าง
ชอช้างอะไร
หางไหม
มีวิ่งหนี ชอช้างวิ่งหนี
ขี่ไหมขี่ไหม
ชอช้างวิ่งหนี
ขี่ไหม
เออเอาให้ให้ก่อนขี่ช้าง
ก็ลมลอย
หล่นกลัวหล่นชอช้างวิ่งหนีก่อน
กูไหม
เอาซอโซ่ไปเลยซอโซ่
อันนี้กลัวช้าง
เนี่ย เอาซอโซ่ล่ามที
ตลนา
เฮ้ย
ที่วัดที่วัดมูนวง
มีสมาธินอนชอกะ
โซ่
ชอกระเชือคู่
คู่กัน
ย่อ
ไอหญิงโคพา
ยอ
อาลา
สวม
อมพา
ตอ
เจ้า
หุนทอปตัก
ตัด
หุน
เหลืองตัด
แหลมแหลมอ่ะถอ
หานทองรอง
ทอ
โต
หน้า หน้าหน้าดำ หน้าขาว
น้าดำ
ทอ
น้าดำ
ทอพุทธเท่า
อุ้ย มามา
ยังไม่จบทอพุทธเท่า
ชาวโดนต้อง
นอ
นี่ไม่หรอก
ดอ
เราดูดู
ดอเด็ก
เด็กทอมัน
ทอ
เต่าอันดู
ไหนเต่า
แต่
ไหนเต่าไหนเต่า
นี่
ถอ
ทูเก่า
ถอถุง
ทูเก่า
ถอถุง ถอถุงเด็ก ทอ
เอาลูกหา
คน
เอ็นเอ็นใจบวช
ทอ
อัน
คนทอทง
อัธยม
นอ
อาหมู
วะ
กับหวย
บอ
โอ นา
บอใบไม้
ไม้ครับผม
ไป
มา นานาบึ้ง
หืม
นาบึ้ง
เอ๊ะ
นี่
ปอป่าหน้าบึ้งมีไหนหรอกเออเอามาจากไหน
นี่ นาบึ้ง
ไม่บึ้งเลยนี่บึ้งอยู่นี่
ปอป่าหน้าบึ้ง
นี่เนี่ย
นี่บึ้ง
นาบึ้ง
นี่บึ้งนั่งอยู่นี่
นี่นี่
นี่นี่นี่ นี่
นี่นะบึ้ง
นี่บึ้ง
อันนี้นะ
อันนี้นะบึ้ง
อันนี้
ไอ้นี่ก็บึ้ง
อันนี้บึ้ง
กรก็บึ้ง
บึ้ง
นี่กรก็บึ้ง
นี่นี่
นี่ไงนี่ไง
ปลาบึ้งปลาบึ้ง
กรบึ้งกรบึ้ง
ปลา
กรบึ้ง
ปลาบึ้ง
กรบึ้ง
ปลาบึ้งปลาบึ้ง
อ๋อปลาบึ้ง ขอ
ค่ายเนี่ย
คายนั่งอยู่นี่
เนี่ย
นี่อ่ะนั่ง
เนี่ย
ขอพึ่งทำรัง
เนี่ย
นี่อ่ะคายอยู่
เนี่ย
นี่ก็คาย นี่ก็คาย
เนี่ย
นี่ก็คาย นี่ก็คาย
ไม่ได้คาย
ขอพึ่งทำรังก่อน